Boleh che c'era un bambino. Vuoi mangiare anche tu? Vai yakin hai a chi mai? Vai yakin mai? Vai che mai? Non mangiare bambini! Mi togli questo Mi togli Mi Mi Anche a me! Anche a me! Aspettate, adesso ne io! Ti distribuisco il naso! No, no! Ma io non voglio! No, non voglio! Sei... No, non Luca. Dimmi, eh. Tre, tre. 3! 3! Ma il

เลี้ยงเกี่ยวฟอยดีกัตโตดอกฟันสิงโตกำลังออกเล็กน้อยทีเป็นตะมวนแท่มันจะโดนผลไม้มานี่รู้คะรู้คะ <c oughs> เปลี่ยนที่ E lui? No, uno, la strada no, eh? Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. รีบเลยอุ้ยยูซื้อก็ได้เรนเนซ่อนแอบกับเด็กไปน้ำหาอย่าไปตามหากันเขาก็สิเอิรนบารีเองสีตวัว แบบนี้เล่นง่ายสวยๆอันเนี้เดี๋ยวจะลองทำรอดช่องซักุระ <c oughs> นะคะ <c oughs> อันนี้อากาศดีนะคะดอกอฟันสิงโตดอกฟันดอกฟันสิงโตสวยมากบรรยากาศในสวนกับเด็กๆเ,เพื่อนอันเจลา เด็กฝรั่งหัวอยงๆๆๆๆองย <laughs> องยงเงีงผมสีทองยังสนุกต่อเนื่องนะคะเด็กๆสนุกต่อเนื่องเดี <laughs> <c oughs> <c oughs> ๋ยวจะกันเองกี่อยู่ Dai, bambini! Noi non vogliamo contare. Conta tu, se no li chiudiamo. Com'è facile adesso, no? Mangiola! Bella! ได้เลยคนแม้โดปโปไมเด็เองป๋โอ้ยนางงอนขนาดเพื่อนมาเล่นด้วยยังยังงอนเฉยเลยรับบทนางงอนให้ไปดูรูปน้องไปแล้วโอ้ยเด็กเนาะงอนกับเป็นงอนนางงอน ะะดอกไม้สวยๆนะคะดอกไม้สวยๆหมดเดือนนี่ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะคะถ้าเกิดว่าร่วงโรยก็ไม่มีแล้วนะเราต้องชื่นชมให้เต็มที่นะคะสวยๆข้างหลังเลยท่าจ้าโด,ด้สิทุทะ Ciao a tutti! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Yusu Karai Man! Yusu! Yusu Karai Man Len! Ciao Angela! Ciao Angela! Ah, cos'è? กูเส oh oh, oh ีเห yeah. ็นโอ้เขาไม่ฝันจนเด็ซะว้าลุู้กับเบลเออเพื่อนทำสวยแล้วจีเพื่อนสามารถทำแล้วนะสวยสวย

เด็กๆของอเพื่อนของลูกสาวนะคะนี่นะคะสวนที่ว่างเปล่าของเราต่อไปนี้เราก็จะเป็นงานของเรานะคะเก็บของค่ะก็สำหรับวิดีโอวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ